เดี๋ยวพี่เอาให้เดี๋ยวพี่เอาให้วางไว้ก่อนกอดกอดกอดพี่ก่อนกอดพี่ก่อน เอ้าอย่ามันจะตกจะตกกอดกันก่อนกอดกอดกันกอดกัน มาหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ทำไม บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ทำไม
อีโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องกินอะไร
เดี๋ยว
โอ้ย
มัดผมก่อน
น้องอมขนม น้องอมลูกอม
โอ้ย
น้องอมไปหมดเลยอะ
เออไม่เป็นไรอมไว้อมไว้นะกำลังใจอย่าอย่ากอดอย่ากอดน้องมากเอาอย่ามาใกล้น้องมากพี่กิ่งแก้วอ่ะ มันไม่รอแล้วใหม่
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
มันไม่เข้าอ่ะ
ไม่ออก เอาไงดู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  ไทยไม่หมดด้วย
อย่าอย่าทำอย่างนั้นพี่จูนอย่าทำว่าน้องตกใจไม่ทำทางน้องตกใจ อย่าอย่าเขย่าน้อง ไม่เรียกตาตะวันมาซ่อมเลยจะได้ไม่ซ่อม โอ้ย หามเลย
เก่งเก่งเก่ง อ่ะไม่ลุกไม่ลุกนั่ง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 
อย่าลุกไม่ลุกนั่ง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 ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนอย่าลงไปนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวพาไปดูแมวนะ
นั่งก่อนเร็วๆนั่งก่อน โอเค เอานั่งลงนั่งลงพาไปดูแมวเดี๋ยวเขาจะเห็นตูดเอ้าตูด
หรือไม่เอา
โอเค
รอเลย
เลยรอเลยตุ๊ดดูดูดู
รอไหมครับอายิ้มหวานหน่อย อร่อ รอกดหนึ่งผู้ให้กดสอง